สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้พามาดูริมแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกค่ะ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วมาดูตรงนี้ ยังมีหาดทรายขึ้นเยอะๆเลยนะคะ วันนี้เหลือไม่มากเท่าไหร่แล้วค่ะ ประมาณสองเมตรเห็นจะได้ก็จะขึ้นมาบันไดตรงนี้ น้ำขึ้นนะคะ น้ำขึ้นแต่ก็ยังขึ้นไม่มากวันนี้อากาศดีๆค่ะ ไม่ร้อน อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่ช่วงบ่ายแล้วนะคะ แสงแดดก็ไม่ค่อยมี จริงๆว่าจะมาถ่ายตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆตรงนี้พระอาทิตย์จะสวย แต่ว่าเมื่อวานทำท่าจะมาแล้ว ฝนมาก่อนค่ะ <laughs> ก็เลยไม่ได้มา บรรยากาศดีค่ะ แต่ไม่มีคนเลยคนเขาก็จะมากันช่วงเย็นๆนะคะ เย็นๆค่ำๆก็จะมานั่งบริเวณนี้ พาสาร ฝั่งนี้ปิงวัง แม่น้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ ฝั่งนู้นยมน่านค่ะ ยมน่านน้ำจะขึ้นเยอะหน่อย แต่เห็นบอกว่าอีกสักสองวันจะมีน้ำเหนือไหลมาจากพิษณุโลก จากสุโขทัยมาพิษณุโลก เห็นน้องๆลงว่าก็จะมาถึงชุมแสงแล้วค่ะ อีกสองวันตรงนี้อาจจะขึ้นเยอะกว่านี้ ต้องเดินมาดูบ่อยๆค่ะ เพราะว่าบ้านอีทอยู่บริเวณนี้ จะได้ขนของทัน <laughs> ตรงนี้เป็น เป็นแพค่ะ แพสำหรับให้คนขึ้นลงเรือ จะมีท่าเรืออยู่ เห็นเขาบอกว่าจะสร้างสะพานจาก จากตรงนี้ไปพาสารนะคะ ตรงนู้นคือพาสาร จากปิงวังไปพาสาร แล้วก็จากพาสารข้ามไปที่ศาลเจ้าฝั่งนู้น ถ้ามีสะพานคงได้เดินไปเที่ยวบ่อยๆนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยกล้านั่งเรือเท่าไหร่ อยู่ติดแม่น้ำมาหลายปีก็จริง แต่ว่ายน้ำไม่เป็นเลยค่ะพามาดูบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าน้ำขึ้นหรือยังไงเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มีบัตรประชาชนไหมมึงอะบัตรประชาชนมีด้วยถ่ายรูปหน่อยดิ